สวัสดีครับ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 โอ้ยอดเยี่ยมมากๆเลยนะฮะเต้นกันเพลินเลย
สวัสดีครับ
เออ
ด้านหน้านี่นั่งกันจนโอ้เอาโอ้
ขอบคุณค่ะคุณแม่ขอบคุณค่ะ
ตายแล้วคุณแม่เดี๋ยวก่อนคุณแม่ตกใจมากแม่ โอ้ย แม่ขโมยซีนพิธีกรมากนางมาถูกจังหวะจริงๆ
ฉัน
เพลงหยุดปั๊บนางควักมาเลย
จะถอดชุดเลย
การเอ้ยเอาเงินบำนาญแม่ไปใช้ด้วย
แม่คะแค่นี้ผ่อนรถไม่ได้นะคะที่การขับอยู่อะค่ะ10 ล้อมันผ่อนประมาณ20,000
เนี่ย
กว่าบาทต่อเดือนนะคะ
เดี๋ยวก่อนที่10 ล้อเข้ามาที่ไหน
อ่ะ
อะไรฮะอะไร ช่วยคุณโบคุณโบคุณโบ
อะไร ไม่ได้เดี๋ยวฉันโดนลุม ฉันกลัว
เมื่อกี้บอกคุณโบคุณโบพี่นี่บอกบ้า
ไม่
อย่ามาไม่ได้นะ
คนนี้ให้คนนี้ส่งให้นะคะแต่ด้านนู้นมองจิกตายเลยค่ะ
เดี๋ยวก่อนการครับผมคือผมเนี่ยมีเรื่องจะเมาส์คุณนิดนึงกับแฟนคลับคุณนะครับตอนแรกเนี่ยจะมีอยู่กลุ่มเล็กๆที่มา
จับอยู่ อะไร ทำไมคะ ใช่ใช่
จับจองพื้นที่
ฉันแค้นมาก
ซิมคนนี้ได้ของรางวัลไปแล้วไม่เท่าไหร่แต่หมอนทอง
พี่หมอนทองอ่ะ
บอกไม่ร้องเพลงคุณเขาไม่ยอมร้องกันคุณจะทำไงขอโทษไงกับเขา
ขนุนเหรอ
ใช่
ชื่อสักอย่างหนึ่งนะ
จีเมื่อกี้อ่ะการร้องเธอแอบเต้นฉันเห็นฉันถ่ายวิดีโอไว้หมดแล้ว
พอขอใจแลกเบอร์โทรมาเธอเด้งอยู่เลยนะหมอนทอง ไม่เธอเป็นคนอย่างนี้
ไม่ร้องเพลงครับ
ไม่ร้องเพลงเขาบอกว่าไม่เอาเขินอยากร้องเพลงคู่พี่กันบนเวที
อารมณ์เสีย
อันนี้ก็พูดเองหรือพี่เติม
ช่วงนี้แฟนคลับเยอะมากเลยมาถึงที่นี่แล้วเดี๋ยวเราจะให้นะคะแฟนคลับทุกคนเนี่ยได้ถ่ายรูปพร้อมนะคะหนุ่มหล่อของเรา
ครับ จ้ะ จริงเหรอ
ผ่าน vivo smartphone ด้วยไม่เดี๋ยวเรา
ทีละคนครับ
ได้ไหม
จะเก็บกัน
เซลฟี่หมดเอาทีละคนเหรอ
ดูแล้วไม่อยากกลับจริงๆนะเนี่ย
เดี๋ยว ทีละคนคนรถถังมาคนละคันจ้างต่อ มาไม่มาเซลฟี่กันดีกว่า
เรามาเซลฟี่กันดีกว่าผ่านโทรศัพท์นะคะจาก
มา ใช่ครับ
เขาเรียกอะไรเรียกว่าอะไรนะเซลนะ
vivo
เซลฟี่
เซลฟี่
ใช่
นี่
อะไร
อะไรนะเซลแมน
เซลฟี่มันถ่ายคนเดียวอะ อันนี้เรียกว่า groupie ดีกว่า
เอามาถ่ายรูปกันดีกว่าคุณ
groupie
อ่ะ
นะฮะเดี๋ยวเราจะถ่าย
เอามุมไหนก่อนเอามุมไหนก่อนมุมไหนก่อนมุมนู้นก่อนมุมนู้นก่อนมุมนั้นก่อน
มุมไหน
อ๋อมุมนั้นก่อนมุมนั้นก่อน
มุมนี้
มุมลืมก่อนมุมลืมก่อน มุมที่คนไม่ค่อยสนใจ
อ่ะ โอ้โห นี่พนักงานแรง
อ่ะ พยายามอยู่ในกล้องนะคะพยายามอยู่ในกล้องให้มากที่สุด
การบุรี
พี่ถ่าย
ใช่
เอาไปก็ได้
อ่ะ
โอเค
เราถ่าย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 
มานี่
โอเค
นี่
อ่ะ
ทุกคนฮะ
เตรียมตัวเอากล้องให้เยอะที่สุดค่ะ
เอาละครับ1 2 3เฮ้ยอีกรอบหนึ่ง1 2 3
เย้
เย้
เฮ้ยทำไมกล้องนี้มันถ่ายแล้วมันหล่อจัง
ชัดมาก
ชัดเวอร์มาก
เฮ้ย
ขอโทษมันชัดมาก
อะไรนะ
ดีอ่ะ
นะอะไร
นี่มีของมาแจกไหมครับ
มีเดี๋ยวมีของเยอะเลยเดี๋ยวก่อนด้านนี้อะไรฮะ
ประท้วงอะไรคะ
ถ่ายรูป อ๋อไม่เห็น
ไม่เห็น ไม่เห็นก็ให้มันไม่เห็นไปสิ
เออ อยู่ไหน
มุมนี้มามุมนี้มาเวลาเราเหลือน้อยเลยเดี๋ยวเราแจกโทรศัพท์ให้ค่ะอ่ะ
มุมนี้มุมนี้ มามา
นี่ครับ
เตรียมตัวหนึ่งสองสามแชร์
พร้อมหนึ่งสองสาม อ๋อเรื่อง
อ่า
มือไปโดนมือไปโดน
อะไร
พร้อม
หนึ่งสองสามแชร์
เปลี่ยนมุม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 พร้อม เส้นทั้งหลายพร้อม
เตรียมตัว
อีกมุมอีกมุมอีกมุม
นี่
มุมนี้พร้อมนะฮะพร้อมนะฮะ เอ๊เรียบร้อย
มุมนี้
ขอโชว์ไอ้ฮะ
ฝั่งนี้ไม่จ่ายค่าตั๋วก็เลยไม่ถ่ายค่ะ
อ๋อที่ไม่จ่ายค่าตั๋วไม่ต้องถ่ายครับ
มุมนี้เข้าฟรี
นั่งบัตร500ใกล้เวทีที่สุดเงียบมาก
นี่ขอโทษคุณความคมชัดของหน้าจอนะฮะ
อะไร โอ้
แจ่มแจ๋วมากบอกเลย
คนไหนอยากได้รูปแบบนี้เข้าไปที่แฟนเพจนะคะกดไลค์ก่อน
ครับ ครับผม
แล้วจะได้รูป
ใช่แล้วนะครับผม
ค่ะ
ตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาแจกนะครับทางด้านของโทรศัพท์มือถือกันดีกว่า
ใช่แล้วค่ะ
พอรอบนี้แจก2เครื่อง
โอ้
ถูกต้องโอเคเดี๋ยวไปอาบน้ำ
หน้าตาดู เอามาแล้ว
ให้ไปอาบน้ำโอ้ย นี่เดี๋ยวก่อน ผมถือนี้ให้
การ
ผมอยากจะบอกว่าน้องคนนี้เนี่ยเต้นขอใจเด็ดมากนะคุณคุณลองท่อนฮุกสิ
อยากดูจังเลย
เดี๋ยวถ้าจะให้น้องฉันเต้นเพิ่มมันต้องมีอะไรแลกเปลี่ยน
แล้ว อะไรคุณเอาอะไร
เธอต้องให้น้องฉันหอมแก้มก่อน
เฮ้ย เดี๋ยวไม่ได้ ลองขอท่อนหนึ่ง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 
ผมร้องให้นะ ท่านกำลังเข้าสู่บริการ
อย่ามา อย่ามา
เมื่อกี้เธอยิ่งกว่าโต๊ะสั่นสะเทือนนะคะ
เมื่อกี้นี่นะ เดี๋ยวอย่ามา
ต่อรางวัลดีกว่าต่อรางวัลดีกว่า
อย่า ไปวันดีกว่า
อ่ะ
สองรางวัลฮะ
ต่อรางวัลนะฮะ
ค่ะ
รางวัลแรก
อันนี้คือชื่อคนในนี้
คือชื่อคนที่ซื้อมือถือ vivo แล้วแจกฟรี เครื่องหนึ่ง
ล้วงผิดล้วงตัวค่ะล้วงตัว
คนที่ได้รางวัลโทรศัพท์มือถือ
ใช่ครับจาก vivo นะฮะ
vivo นะครับผมคือ
โอ้โหลายมือนะฮะ เหมือนกระจายใบลานมาเลยนะฮะ คุณปิติพิรมเรืองรำอยู่ไหมครับคุณปิติพิรมเรืองรำเบอร์โทรศัพท์นะครับ
อยู่ไหมคะ
087 880 07 vivo
ถ้าไม่อยู่จะให้ศิลปินนะครับผม
ไป ไม่อยู่เดี๋ยวเราโทรศัพท์ไปตามแล้วให้ไปรับที่ออฟฟิศได้
โอเคอีกหนึ่งรางวัลค่
อีกหนึ่งรางวัลครับอีก
รางวั
ะ
หนึ่งรางวัลครับ
ลนะครับผม
ค่ะ
รางวัลนี้
หนึ่งรางวัลครับ
ได้แก่
ล้วงไม่ค่อยจะมองโถ
คุณวีรยุทธ์สุริยวงศ์ครับผม
อยู่ไหม
อยู่ไหมเอ่
ใช่หรอ
ย
ไม่ใช่โอ้โห
ไม่ใช่
แหมเสียงไม่ใช่นี่นึกว่าผู้หญิง
วีรยุทธ์คุณวีรยุทธ์
วีรยุทธ์สุริยวงศ์
ไม่ใช่
วีรยุทธ์สุริยวงศ์นะครับผม
อยู่ไหมคะหากไม่อยู่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเจ้าที่โทรติดต่อกลับไป
โอเค
ขอเสียงปรบมือให้กับผู้โชคดีของเราทั้งสองท่าน
เย้
ขอบคุณครับ
ด้ว ย
ครับเยี่ยมยอดมากนะฮะเอาละครับณโอกาสนี้นะครับขออนุญาตเรียนเชิญนะครับผมทางด้านของท่านผู้บริหารนะครับผมมาร่วมถ่ายรูปกับกันด้วยนะครับขออนุญาตเรียนเชิญนะครับคุณณัฐกรจรูญโรจน์นะครับผม
ค่ะ ค่ะ
PR Marketing Manager บนเวทีด้วยนะครับ
ค่ะแล้วก็คุณปิยธิดาโชติพัฒน์กับ brand manager นะคะขอกราบเรียนเชิญด้วยค่ะ
ครับผมเชิญครับทั้งสองท่านครับ
มาแล้วนะคะ
เชิญครับ
นี่ค่ะ
ครับมาร่วมถ่ายภาพร่วมกันนะครับโอเคด้านนี้นะครับ
โอ้แต่แล้วพอยืนอยู่บนก็บนเราสวยหล่อทุกคนเลยอ่ะ
คุณดูดิใสปิ๊งนะคุณ
เพราะว่ากล้องวีโว่มันดีอย่างนี้นี่เอง
หูกันสีทองนะโอเคพร้อมนะครับ1 2 3อะไรฮะการเสื้อไม่สวย
เสื้อ ถอดเลย
ป้ามาช่วยขยับนะ ขอบคุณครับโอเค
ขอบคุณค่ะท่านผู้บริหารทั้งสองท่านนะคะ
ขอบคุณผู้บริหารทั้งสองท่านด้วยนะครับขอบคุณครับสุดท้าย
ค่ะก่อนจากกันไปเดี๋ยวให้น้องกันของเราฝากผลงานกันที่หนึ่ง
ใช่แล้ว
ครับผมสำหรับผลงานนะครับตอนนี้ก็ มีทุกวันเสาร์6 โมงเย็นทางช่อง 9ละครซิทคอมเรื่องลูกพี่ลูกน้องนะครับผมก็ฝากไว้แล้วกันนะฮะแล้ว
ครับ
ค่ะ
ก็ฝากละครทีวีนะครับผมน่าจะประมาณสักปีหน้าได้ดูกันกับบัลลังก์เมฆนะครับผม
ครับ
อ๋อ
โอ้ เป็นละครเวทีแล้วเหรอ
ใช่
อีกไม่นาน
เอ้ยละครทีวีพูดผิดละครทีวี
อ๋อ ละครทีวีแล้วเหรอฮะ
ละครทีวีครับใช่
โว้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 โอเค
ก็ยังว่าปีหน้าก็ไม่นานนะแป๊บ
ใช่ครับ
แป๊บเดียว
เดียวแป๊บเดียวใช่
ส่วนซิงเกิลนะครับตอนนี้รอไปอีกสักพักหนึ่ง
ค่ะ ไม่ต้องมามองตาเจ้
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวลง
เฮ้ย พอแล้วนะฮะโอเคนะครับวันนี้วีโว่นะครับขอบคุณน้องกันมากนะครับขอบคุณแฟน
โอเค
ค่ะ
คลับทุกคนด้วยนะครับ
ขอบคุณมากๆนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ